สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของจากชุด Happy Meal YuGiOh X Hello Kitty and Friends นั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกันแบบครบชุด 10 แบบเลยนะครับผม
ว้าว
ชุด Happy Meal ชุดนี้เนี่ยทาง McDonald's เขาก็จะปล่อยมาอาทิตย์ละ 2 แบบนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ครบทุกแบบเนี่ยก็ต้องไปตามเก็บตามซื้อทุกอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับผม และแน่นอนว่าผมเนี่ยก็ไปตามซื้อมาทุกอาทิตย์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปรอร้านเปิดตอนเช้า หรือไปต่อคิวตอน4ทุ่ม5ทุ่มเนี่ยผมก็ผ่านมาหมดแล้วนะ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ยากเกินจะบรรยายจริงๆนะครับผม แล้วก็ตอนนี้มีข่าวดีสำหรับคนที่ตามเก็บไม่ทันนะครับ เพราะว่า McDonald's เนี่ยเขาก็ประกาศ restock มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะ re มาได้แค่ 8 แบบเท่านั้นนะครับจาก 10 แบบ แล้วก็จะมีการเพิ่มกฎกติกาการซื้อเข้ามาอีกเล็กน้อยนะครับ ยังไงถ้าแบบใครซื้อไม่ทันหรือแบบอยากเก็บตัวไหนเพิ่มเนี่ยก็สามารถไปตามซื้อกันได้นะครับ ในวันที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับผมเริ่มจำหน่ายพร้อมกันทุกสาขานะครับเวลา 9 โมงเช้านะ โอเค แล้วก็เกริ่นกันไปเยอะแล้ว นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่กล่องแรกเลยนะครับผม มาครับผมสำหรับแบบที่1เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Hello Kitty X Dark Magician นะครับ โดยรวมรายละเอียดของกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่มาในธีมสีม่วงนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะ โอเค นั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ชึบนี่เลยได้มาแล้วนะครับผมกับตุ๊กตาผ้า Hello Kitty ในชุด Dark Magician นะครับ ลักษณะของตุ๊กตาเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ ไม่ได้มี texture นูนขึ้นมานะครับผมนะ ก็จะมีแบบ detail เป็นเรียบๆลายสกรีนแบบนี้นะครับ แต่ก็ทำลวดลายออกมาได้สวยงามน่ารักเลยนะครับผม นี่แบบถือคทาด้วยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็ไม่ได้สกรีนแค่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็สกรีนมาด้วยนะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับผม ด้านบนเนี่ยก็จะมีเชือกห้อยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับป้ายนะครับผมของตัวละครนั้นๆนะ ก็น่ารักเลยนะครับ มาต่อกันที่แบบที่2นะครับผมสำหรับแบบที่2ก็จะเป็นตัวของ CINNAMOROLL X Blue Eye White Dragon นะครับ ธีมกล่องตัวนี้ก็จะมาในสีฟ้าอ่อนๆนะครับผมนี่เลยสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ยอดฮิตมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ CINNAMOROLL เองหรือว่าตัวของ Blue Eye White Dragon เนี่ย <laughs> เรียกได้ว่าใครที่เป็นแฟนยูกิก็น่าจะซื้อไปคนละ 3 ตัวแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะได้เอาไปฟิวชั่นกันเป็น Blue Eye Ultimate Dragon นะ แต่ว่าผมก็ทันซื้อมาแค่ตัวเดียวนะครับผม นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าห้ามใจตัวเองได้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเงินในกระเป๋าห้ามผมไว้นะครับผม จริงๆจะแบบตอนนั้นจะซื้อ 3 ตัวมันก็ได้แหละนะครับ แต่ว่า ไม่มีตังค์นะครับ <laughs> โอเค นี่รายละเอียดก็ทำออกมาได้สวยงามน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับ CINNAMOROLL ตัวนี้ เนี่ยคือแบบโอ้โหใส่หมวก Blue Eye น่ารักมากนะครับอันนี้เชือกก็เป็นสีฟ้านะครับ ป้ายก็เป็นแบบนี้เลย น่ารักมากนะครับ มาดูแบบที่ 3 กันต่อนะครับสำหรับแบบที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นตัวของ My Melody X Dark Magician Girl นะครับผมธีมกล่องก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับ นะตัวนี้เนี่ยก็เป็นซาริโออีกตัวนะที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับผมกับ My Melody ในชุด Dark Magician Girl นะครับถือกระทามาน่ารักมากเลยนะครับผม นี่ โอ้โหน่ารักจริงๆนะครับ เชือกเป็นสีชมพูนะครับป้ายก็เป็นแบบนี้ สวยงามน่ารักมากมาต่อกันที่แบบที่4นะครับสำหรับแบบที่4ก็เป็นตัวของ KEROPPI X KURIBOH นะครับผม นี่กล่องก็เป็นสีเขียวเข้มอย่างนี้เลยนะครับ มาดูกันดีกว่า ชึบนี่ตัวก็แบบว่ากลมดิกมาเลยนะครับผม <laughs> นี่เลยนะ KEROPPI ในชุดของ KURIBOH นะครับนี่ ก็เข้ากันเลยนะครับผมเนี่ยสีเขียวๆเหมือนกัน ก็น่ารักนะครับผมมาดูแบบที่ 5 กันต่อเลยนะครับสำหรับแบบที่5เนี่ยก็จะเป็นตัวของ POMPOMPURIN X กับ EXODIA นะครับผม นี่เลยเป็นตัวแบบเทพๆอีกตัวนะครับของยูกิเลย นี่กล่องก็เป็นสีเหลืองนะครับ มาดูกันชึบนี่โอ้โหคือแบบ บอกเลยว่า POMPOMPURIN เนี่ยคือเท่มากๆนะครับในชุดของ EXODIA นี่เลยโอ้โหน่าเกรงขามสุดๆนะครับผม ที่แบบน่ารักนะครับ <laughs> นี่เลย โอ้โหน่ารักจริงๆนี่ป้ายก็เชือกสีเหลืองแบบนี้นะครับ สวยงามมากมาดูแบบที่6กันต่อนะครับสำหรับแบบที่6เนี่ยก็จะเป็นตัวของคุโรมิ X กับมังกรฟ้าโอซิริสนะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอนที่ไปต่อแถวซื้อเนี่ยคือแบบคนเยอะที่สุดในทุกอาทิตย์แล้วนะครับผมเพราะด้วยแบบเป็นคุโรมิด้วยแหละนะนี่ตัวกล่องก็เป็นแบบสีแดงนะครับผม เรียกได้ว่าคุโรมิเนี่ยเป็นแบบซาริโอที่หลายๆคนชอบแน่นอนนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะ นี่คุโรมินะครับผมโอ้โห น่ารักมากๆเลยนะครับด้วยความที่แบบตัวของน้องอ่ะเป็นสีดำแล้วมาใส่ชุดของไอ้เจ้ามังกรโอซิริสเนี่ย คือแบบโอ้โหสีดำแดงเท่มากนะครับ สวยนะ นี่เชือกก็เป็นสีแดงนะครับแบบนี้ ตัวป้ายนะครับผม น่ารักมากนะครับมาถึงแบบที่7กันแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ TUXEDOSAM X กับเทพิทักษ์โอเบลิสนะครับ นี่เลย ตัวกล่องเนี่ยก็เป็นสีฟ้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับมาดูกันดีกว่า ชึบชึบนี่เลย ตัวก็ บิ๊กเบิ้มนะครับผม นี่เลย นะเพนกวินน้อยของเรานะครับโอ้โหคือแบบมาแบบคุมโทนดีนะแบบสีฟ้านะครับผมตัวเพนกวินก็เป็นสีฟ้านะครับตัวของยูกิไอตัวโอเบลิสนี่ก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับผม ก็เลยแบบสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่โอ้โห งดงาม ตัวเชือกก็เป็นสีฟ้านะครับ สวยงามมากเลยนะ มาดูแบบที่ 8 กันนะครับสำหรับแบบที่ 8 เนี่ยก็จะเป็นตัวของ CHOCOCAT X กับมังกรปีกเทพรานะครับ นี่เลยตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลทองๆแบบนี้นะครับผม มาดูข้างในกันดีกว่า นี่มาแล้วนะครับ เจ้าเหมียวที่มาในชุดของรานะครับผม นี่เลยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเท่อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ โอ้โหสวยงามนะครับ เชือกก็เป็นสีเหลืองนะ นี่เลย งดงามมากๆ มาถึงแบบที่ 9 กันแล้วนะครับ กับตัวของ Bad Bad Maru X กับ Red Eye Black Dragon นะครับผม นี่เลยธีมกล่องก็เป็นสีเทาแบบนี้นะครับ มา ดูกันดีกว่า ชึบนี้โอ้โหแบทแบทมารุคือแบบ ทรงเท่มากนะครับนี่โอ้โห เท่จริงๆนะครับผมแบบสีดำทมิฬมาเลยนะครับ สวยครับสวย และก็มาถึงแบบสุดท้ายนะครับกับแบบที่ 10 นะครับ ก็จะเป็นตัวของ POCHACCO X กับ Time Wizard หรือว่าจอมเวทกาลเวลานั่นเองนะครับ นี่เลยตัวกล่องก็มาเป็นแบบสีน้ำเงินเข้มแบบนี้เลยนะครับ นี่ มาแกะดูกันดีกว่า ชึบ มาแล้วนะครับกับเจ้าหมาน้อย POCHACCO นะครับผม นี่ถือคาถานะครับ ใส่ผ้าคลุมเท่สุดๆเลยนะครับ นี่ เชือกก็เป็นสีม่วงนะครับ สวยงามมากๆแล้วก็นอกจากนี้นะครับ บนตัวกล่องเนี่ยทุกกล่องนะครับ ก็จะมี QR code นะครับอยู่ขวาล่างนะ ให้เราสามารถสแกนเข้าไปเล่นเกมในเว็บไซต์ของทาง HappyMeal ได้ด้วยนะครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราสแกนเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีหน้าให้เราเนี่ยเลือกตัวละครนะครับผมซึ่งสามารถเลือกได้มากถึง 10 ตัวเลยนะครับ ตามของเล่นเลยนะครับ พอเราเลือกเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะมีแบบพื้นหลังนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้นะครับ ให้เราสามารถตกแต่งได้ จากนั้นก็กดเผยพลังนะครับ ให้เหล่าน้องๆซานริโอเนี่ยเปล่งพลังให้เราดูได้ด้วยนะครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของเล่นจากชุด Happy Meal YuGiOh X Hello Kitty and Friends นะครับ โดยรวมชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามน่ารักแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะ บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟน YuGiOh หรือเป็นแฟน Sanrio เนี่ยไม่ควรพลาดกับชุดนี้เลยนะครับ ต้องสะสมให้ครบ 10 แบบเลยนะครับผม โอเคครับงั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย